นี้สมาธิเริ่มเกิดเพราะอกุศลคือการพยาบาทเบียดเบียนดับ เมื่อเราสงบมีสติรู้ตัวตลอดเวลาระลึกได้ทิ้งระลึกได้ทิ้งระลึกได้ทิ้งจนมาระลึกได้ตลอดเวลาเลยไม่หลุดไปไหนเลยมีสติรู้ตัวอยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธ ไม่หลุดเลยทีนี้แหละ หน้าที่เราแล้วปฐมฌานจะดีดตัวขึ้นวิตกวิจารปีติสุขจะเกิดขึ้นในอารมณ์นั้นทีนี้แหละความสงบจะเกิดขึ้นนิ่งไปอยู่บนความสุข สุขใดในโลกเสมอด้วยความสงบแบบนี้ไม่มีอีกแล้วเราในชีวิตเราเมื่อได้ปฐมฌานนะเราจะไม่เคยผ่านพ้นความสงบแบบนี้ในชีวิตเลยตั้งแต่เกิดยันตายก็ไม่เคยเจอถ้าไม่เคยได้ปฐมฌาน จะไม่เคยเจอความสุขประเภทนี้เลยสุขที่ไม่มีอะไรมาเสมอได้เลยเอาเงินมากองเป็นร้อยล้านพันล้านแลกกับสมาธิก็ไม่แลกเพราะอะไร มันไม่เคยมีความสุขจากความสงบมากขนาดนี้ไม่แลกแต่ออกจากสมาธิเราค่อยว่ากันนะกูก็ยังเอาต่อนะเอาให้ขนาดนั้นจะไม่เอาได้ยังไงก็ต้องเอาสิแต่รอออกจากสมาธิก่อนค่อยเอา แต่อยู่ในสมาธิแลกไหมไม่แลกเพราะอะไรเรายังอิ่มอยู่ในอารมณ์ของสมาธินั้นอะไรก็ไม่เอาขอให้สงบตรงนี้ก่อนเนี่ยเรียกว่าสัมมาสมาธิย่อเหลือสามคือศีลสมาธิปัญญาอาจารย์อธิบายหมดแล้วศีลห้าข้อในฐานะฆราวาสรักษาให้ได้ สมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่งทำความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธ ฝึกรู้เนื้อรู้ตัวในปัจจุบันขณะอย่าทิ้งพุทโธให้มันติดใจไว้อย่าไปคิดอย่างอื่น สามปัญญาพยายามฝึกยอมรับตามความเป็นจริงพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาว่ามันไม่มีอะไรเลยนะที่เป็นของเราเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นเองถ้าเราไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์ถ้าเราปล่อยมันซะความทุกข์ก็จะเบาบางลงเรื่อยๆมองรับตามความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็นตัวตนของเรามีแต่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนี้เป็นของฉันสิ่งนั้นเป็นของฉันสิ่งนี้เป็นของเธอสิ่งนั้นเป็นของเธอ เราจึงเข้าไปทุกข์ร้อนตามใจในสิ่งเหล่านั้นสุดท้ายเดือดเนื้อร้อนใจจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงว่าเออมันเป็นของมันเช่นนั้นเองอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในมันเลยเออมันเป็นของมันอย่างนั้นแหละเป็นปกติอย่าไปถือครองในมันเลยอย่าไปคิดว่าอะไรเป็นของเราเลยเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัยเดี๋ยวมันก็ดับไปเองเนี่ยคิดอย่างเงี้ยเรียกว่าการพิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแบบเบื้องต้น ถ้าแบบลึกเข้าไปอีกเราก็เริ่มพิจารณาว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าที่มันกำลังเดินสู่ความเสื่อมในร่างกายนี้แต่เรายังยินดียินร้ายกับอาหารใหม่อาหารเก่าตับไตไส้พุงของเราเราไปยินดีในความสวยงามนี้ทำไมสุดท้ายแล้วมันก็เดินสู่ความเสื่อมทุกวันนี้ดูตัวเองสิแก่จะตายอยู่แล้วผมหงอกขึ้นจะเต็มหัวกระบาลอยู่แล้วทุกวันนี้ขาจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วนั่งนอนเจ็บลุกก็โอยนั่งก็โอยดูสิเนี่ยไหนว่าเป็นของเราแต่ทำไมไม่สามารถไปแก้ไขลุกโอยนั่งโอยหรือการเฒ่าชราแก่ชราเราไม่สามารถไปแก้ไขมาได้เลยไหนบอกว่าเป็นกายเราไหนบอกว่าเป็นชีวิตเราแต่เวลาความทุกข์เหล่านี้เข้าจู่โจมทำไมถึงบันดาลให้มันเนี่ยเป็นไปตามความพอใจของเราไม่ได้อ๋อเพราะมันเดินสู่ความเสื่อมไอ้ความเสื่อมนี้เป็นธรรมดาของโลกไม่สามารถเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราได้อ๋อไอ้ความเสื่อมนี้ไม่ใช่ตัวตนของเราแต่มันมีแต่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในมันว่าเป็นของเรา เมื่อเราเข้าใจได้ถอนอุปทานในความยึดมั่นถือมั่นนั้น เราก็จะได้คุณธรรมสามอย่าง เนตังมะมะนั่นไม่ใช่เราเนโสหามัสมัยนั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราอีกต่อไป พ้นทุกข์เลยเนี่ยปัญญา ศีลสมาธิปัญญาย่อเหลือสองคือสมถะวิปัสสนาสมถะคือการฝึกพุทโธนะให้รู้อยู่ในอารมณ์เดียวไม่คิดอย่างอื่นเลยรู้พุทโธรู้ลมอย่างเดียวรู้อิริยาบถอย่างเดียวปัญญาพิจารณาอย่างที่อาจารย์สอนเมื่อกี้เห็นอะไรก็พิจารณาไปหมด อานาปานสติคือตัวย่อสุดท้ายของอริยมรรคมีองค์แปดใช้อานาปานสติตัวเดียว คือการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกแล้วเห็นว่าลมไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเมื่อตายลมหายใจยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วลมเข้าดับได้ไหมดับได้เมื่อมันดับก็ลมหายใจออกดับได้ไหม